ใครเงินเดือนไม่ถึง สองหมื่น บาท และอยากกู้บ้านประมาณ สอง ล้านต้นๆ ฟังทางนี้นะคะ อ่ะโอเค ตัวนี้นะคะเป็นเคสอนุมัติแล้วนะคะ จากเคสจริงของลูกค้าพี่แต้วเองค่ะ จากโครงการของพวกเราเองนะคะ คือเฉลี่ย หก เดือนนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบสามจุดหกศูนย์ บาท ละเอียดมากนะคะ น้องมีหนี้นะคะ แต่ว่าเราทำการวิเคราะห์ขอให้ลูกค้าปิดหนี้เพื่อที่จะให้ได้ยอดประมาณ สอง ล้านกว่าๆนะคะ ถ้าไม่งั้นล้านต้นๆเองนะคะ เขาปิดหนี้เขามีผ่อนรถอยู่เดือนละ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ ปิดหนี้ซึ่งมียอดหนี้รวมนะคะอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบห้า บาทอ่า พอปิดหนี้ทุกอย่างนะคะทำให้น้องสามารถกู้บ้านได้ในราคา สองล้านหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ถ้าใครมองหาบ้านในราคานี้นะคะ และตัวเองเนี่ยมีรายได้ประมาณนี้นะคะ และรู้ตัวว่าตัวเองไม่มีภาระหนี้อะไรนะคะ สามารถเดินเข้าไปหาสินเชื่อธนาคารได้เลยนะคะ แบงค์นี้ที่พี่แต้วยื่นนะคะ คือแบงค์ส้มค่ะ กด follow พี่แต้วด้วยนะคะ มีหลายคลิปมากๆที่ทำไปให้นะคะ ใครดูคลิปพี่เนี่ยแน่นอนว่าสามารถกู้บ้านผ่านฉลุยด้วยตัวของตัวเองเลยค่ะ